อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มารวยพันล้านนะครับวันนี้พี่น้องผมได้มือย่างปลามาแล้วครับ พอตู้ค้อนครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งวิธีเพิ่นย่างปลาเพิ่นได้ขึ้นมาใหม่ๆครับมื้อนี้มาสู่ปลาพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการเพิ่นสู่ปลา นี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่อีสานบ้านเฮาพี่น้องสุดแสนสิมีความสุขพี่น้อง นี่เพิ่นเอาขึ้นมาเพื่อสิสูบง่ายนะพี่น้อง อืม ทีมงาน มากับหลานน้อยพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องมาเบิ่ง สู่ป่าอยู่หน้าเจ้าของพี่น้องวันที่ห้ามกราคมนี่สิมีการ อ่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับของผมเองนะครับพี่น้องนี่พาพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง รถสู่ป่าครับ นี่มากับหลานน้อยครับหลานน้อยหวัดดีหน่อยหวัดดีหวัดดีหน่อย หวัดดี
ว่าอันนี้รถพี่ต้นกี่เหรอ
ละ ใช่ นี่มากับหลานน้อยครับนี่พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการมาสู่ป่าพี่น้อง อืม รถคันนี้ เป็นรถสูบปลานะครับพี่น้อง
สายวัวรถขับ
อืมจาก คอพญานาคหก หกนิ้วครับเงาเจ็ดเมตรครับ อืมพี่น้องทีมงานสูบปลา
เอา
อืม
นี่หาวัว
พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับ
นี่หาวัว
สานี่ก็เป็น สาตั้งแต่สมัยผมเกิดมาหมดแล้วครับนี่อยู่หน้าเจ้าของ
อะไรใคร
นี่พี่น้อง ที่นี่เพิ่นพ่อสดเด็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นพ่อสดเด็ดได้ผ่านมาจากกรุงเทพเพิ่นพ่อสดเด็ดพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นพ่อสดเด็ดครับพี่น้อง นี่ผมสิผมสิพาพี่น้องเขาเบิ่ง เพิ่นพ่อสดเด็ดพี่น้องเอ้ยเพิ่นพ่อสดเด็ด นี่เพิ่นเฮ็ดอีหยังกันพี่น้องมาลุ้นกันครับนี่ เพิ่นมาจากกรุงเทพกรุงไทย
ครับ
สวัสดีครับนี่โชว์กล้องนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ลงยูทูบ นะครับนี่
กำลังตักหนู
นี่พี่น้องเอ้ยบาทนี้ช็อตเด็ดครับเพิ่นให้หนูพี่น้องเพิ่นให้หนู
เออ แต่ว่าจักสิมีบ่มี
นี่เพิ่นให้หนูพี่น้องแต่ว่าจักสีมีบ่มี
จักสิได้บ่ได้เด้อ
แต่เพิ่นให้หนูพี่น้องเอ้ย
รุ่นรุ่นครับรุ่นรุ่น
นี่ รอลุ้นน้ำกันพี่น้อง
รอรุ่นครับรอรุ่น
พอดีมีลูกน้องมาหลายครับมื้อนี้ ลูกน้องลี่ ลิลลี่ลิลลี่
ว่าหูน่ะมันมันโผล่หูพี่เด้
นี่พี่น้อง นี่ครับ
ว่าอัดนี้ไว้มันก็ไหลมันจะเต็มเป็น
พาพี่น้องมาเบิ่ง
ลุงนี่มันหูไหมมันแหน
อ่า
อัดนี้ไว้ บอลออกจากหูนี่แหละว่างั้น
พี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ วัฒนธรรมวิถีอีสานบ้านเฮา นี่
บ่แสบ เก่า
ครับพี่น้อง
นั่นแหละลูก
นี่ อยู่ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับเกี่ยวแล้วแล้วครับผมเบิ่งงัว ยายเพิ่นเลี้ยงงัวผู้เดียวครับมื้อนี้ นี่ พาพี่น้องมาเบิ่ง สุดยอดวิธีวิถีอีสานครับผม หาลุ้นนำกันว่าหนูเพิ่นสิออกบ่ครับ นี่ พี่น้องเอ้ย มากินเผาปลานำกันเด้อครับเด้อ ครับพี่น้อง มันก็ฮู้ฮู้ผมมาตัดหญ้าไปวังสองสามมื้อแล้วพี่น้อง ทีมงานครับโอ้แสดงว่าน้ำน้ำมันแห้งขนาดได้พี่น้อง นี่ นี่หน้าเจ้าของเครื่องนะครับนี่สู้นิ้วกันนะนะเออนี่เจ้าของเครื่องนะครับนี่ ครับผม มือจับปลามาหลายคนนะครับตอนนี้มือจับปลา
ไหนปลาถ่ายให้ทุกคนดูดิ
เออน้องโอมสวัสดีหน่อยสวัสดีทำมาสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่น้องโอมน้องโอมมือจับปลาด้วยเนี่ยนี่มือจับปลาเนี่ยมือกับมือจับปลามากับพ่อใช่ไหมเนี่ยมือจับปลาด้วยเนี่ย เออนี่พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ทารุ่นกันอีกบ่ดนครับพี่น้อง สิได้พ่อปลาแล้วพี่น้องเอ้ยทารุ่นกันอีกบ่ดนครับผม
นี่ครับผมแจ็คมันพอออก
เออเจ๊กไปโพโอมมายังไงวันนี้น้องโอมมาทำอะไรครับ
มาเอาปลานะครับพี่น้อง
มาหาปลา เออมาหาปลาด้วยครับพี่น้องน้องโอมจะจับปลากี่ตัววันนี้เนี่ย
งานจับ
อย่าเดินเข้ามา
จับเยอะ
จับกี่ตัว
เยอะ
จับกี่ตัว
เยอะเลย
จับเยอะเลยใครอยากกินปลาน้องโอมนะครับมาได้นะครับน้องโอม
อยากกินพูด
เออพ่อพ่อพ่อนั่งดูอะไรพ่อนั่งดูอะไรซูมหน่อยพ่อนั่งดูอะไรถามพ่อพงษ์ดิพ่อพงษ์นั่งดูอะไรครับ นี่พี่น้อง
พี่ต้น ถ้าพี่ต้นไม่อยู่อมแอบขี้นะ
วัฒนธรรมอีสานอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
พี่พี่ต้น
นี่เพิ่นมาจากกรุงเทพด้วยครับเดี๋ยวมาจับปลาโดยเฉพาะครับพี่น้องเอ้ย
พี่ต้นไม่อยู่ แล้วเราไปจับปลาด้วยกันไหม
อืม เพิ่นกำลังหาปลาไหลหากบพี่น้อง
เอาบ่
นี่ครับผม พอดี
ว่า
พี่น้องมื้อนี้ก็มาตุ่มโฮมกันครับปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ ผมก็ ในช่องนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง บ้านเฮาสุขุสุขคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับร่ำรวยเงินทองหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยพี่ต้น
ครับผม
เราทำอะไร
ถ่ายคลิปครับ
ทายอะไร
ถ่ายคลิปครับ มากับหลานหน่อยครับกับบ่หลานหน่อยละพี่น้องเอ้ยหลานไงล่ะครับนี่น้ำหนักเกือบสี่สิบโลแล้วพี่น้อง น้องโอมอายุกี่ขวบครับห้าขวบ นี่พี่น้องน้ำก็สิไหลมาพี่เบิดเลยครับนี่พอดีน้ำออกมานี่หญ้าหญ้าไม่ใช่เปียงนี่สิงามครับเพนเอางัวมาเลี้ยงครับ คุณแม่นะครับเพนเอางัวมาเลี้ยงอยู่หน้าเพิ่นปลูกไว้นี่บักม่วงบักม่วงน้อยเด้อครับนี่เพิ่นปลูกไว้นี่หลายปีแล้วพี่น้องนี่ ประมาณปีกว่าๆแล้วพี่น้องสองปีแล้วครับ นี่ น้องโอมอย่ากินนะเดี๋ยวมันปากเปื่อยโดนยางมะม่วงนี่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำกันครับผม เอ้ย ปลา มีปลาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมีปลาอยู่ได้ครับนี่เออ เอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับ
เมื่อไหร่ปลามันจะออกมา
นี่พี่น้อง
เมื่อไหร่น้ำมันจะดูเสร็จวะ
ถ่ายอีกประมาณสามสิบนาทีเด้อพี่น้องเด้อ จังสีได้เบิ่งโตปลานะครับประมาณสามสิบนาทีเพิ่นว่า นาสีแล้วนะครับ รุ่นกันระบาดนี่พี่น้อง เพิ่นบ่เผาป่าพี่น้องเอ้ยวัฒนธรรมอีสานพี่น้อง ซุมือนี่หาเบิ่งยากได้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ
เฮ้ยดู
เพิ่นจี้เข่าพี่น้องเพิ่นจี้เข่าโอ้ยนี่ครับห้องสีเหลืองพี่น้องเอ้ยช็อตเด็ดมือนี่ครับนายพันครับเพิ่นจี้เข่าครับนี่
หมาพี่
มือพันนะครับเด้อนี่มันจะย้อนแสงนะพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้
เอ ยเพิ่นจี้เข่าเอ้ย
พี่ก้อน พี่ก้อนลงไปแล้วหมาพี่ก้อนลงไปแล้ว
นี่ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
โอ้ยมีใจที่บ้ามาเด้อบาด
นี่
ว่าอะไร
นายบ้านลิลลี่เจออะไรไหมลูกเออ
ไม่เจอเลยครับ
เออ สุดยอดพี่น้องเอ้ยพ่วนพี่น้องปลาบ้อนบุบบับบุบบับพี่น้องเอ้ย เอ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเด้อ
อ
มีกี่โมง
พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับผม
เฮ้ยมาแล้วลงน้ำครับพี่น้อง
มานี่ เออมันลงไปแล้ว มันลงไปแล้ว
เป็นไปได้ยังไงครับพี่น้อง
ฮึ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  ฮึพานมันพ่อหยังพี่น้องรุ่นน้ำกันครับผมพานมันพ่อหยังเนาะ
รุ่นรุ่นรุ่น
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมันมันล่วงลงไปเดี๋ยวมาถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย ฮึฮึฮึผลพ่อโอ้ยไปเข็งหน่อยพี่น้อง
ขึ้นมาบ้านนั้นเราก็เลยคุย
เอาเอาเอา คุณยายพานเจลลี่ก็ไม่เห็นอะไรเลยครับ
ลิลลี่ก็ไม่เห็นอะไรครับ
แต่แต่ไอ้ดำ
มาน้องดาวลูบหัวมาหน่อยลูบหัวมาหน่อยลูบหัวน้องดาวหน่อยโอ้น้องดาว น้องดาวนะครับ
มันได้ดมกลิ่นไหมครับ
นางเอกนะครับน้องดาว
นั่นไงครับที่คุณที่เกินนั่นไง
อืมเพิ่นเพิ่นเริ่มสิลงไปจับแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มือพันมันก็มาจากกรุงเทพเด้อพี่น้องไปแล้วครับไปแล้ว
คือว่าอะไร
อืม มือพานมันกัน
เอาปลาและเด้อ
เฮ้ย
คือว่าลุงตู่
เพิ่นว่ามากินก้อยปลาพี่น้องเอ้ย
บอ
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วอีกนิดเดียวครับผม
ย
มวลเสื่อนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องบรรยากาศแบบนี้ บ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเอ้ย
บรรยากาศแบบนี้
มามาพี่น้องผมเห็นปลาบ้อนแล้วผมเห็นปลาบ้อนแล้วพี่น้อง
พ่อ เจอไหมอ่ะ พ่อ หากับคุณในพาจิลลี่นะ
เอาเอานี่ไม่
ลุงตู่ลุงตู่
ถุง อ๋อ นี่นี่เพิ่นเพิ่นพ่อเขียดน้อยแล้วครับเพิ่นพ่อเขียดน้อยแล้ว พี่น้องเอ้ย
เกียดน้อย
เออ นี่พานเพิ่นลงแล้วพี่น้องเพิ่นลงแล้ว พานไงเพิ่นลงแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยปลาปลา
พานไงเพิ่นลงแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เออ พ่อหยังน้อบาดนี่
อืม
พานไงลงแล้วยืนอยู่ตรงนี้นะน้องโอมนะ
ปลา
คุณพ่อหยังพี่น้องเพิ่นพ่อหยังครับบุ้ยปลาโดดว่าพี่น้องเห็นบ่
พี่น้อง
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง ขยับขึ้นมาน้องโอมขยับขึ้นมา
ปลาใหญ่
พี่น้องเอ้ย
ปลาใหญ่ เมื่อกี้โอมเห็นปลาใหญ่
อืม
นั่นไงนั่นไงพี่ก้อนนั่นไง
เออปลาตัวใหญ่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นหลังบ่ครับพี่น้องอุ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดเอ้ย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 นั่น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 พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย คุณนะครับ
พี่น้อง
ปลาตัวใหญ่นะครับนี่โอ้ยสุดยอดเลย
โอ้ ย
บุ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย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 
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย
ใกล้ใกล้ใกล้แล้ว
มาเบิ้งวิธีการพี่น้องนายพรานมันสิจับให้เบิ้งครับผม
โอ้ ย
เอา บุ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
พ่อพ่อมันอยู่ตรงนั้น
เบิ้งน้ำกันพี่น้อง
มาลุ้นกัน
มาลุ้นกัน
โอ้นั่นนั่นไงไง มุดดินแล้วครับ เอานั่นไง
พี่น้องเอ้ยพูดอ่ะ
นั่นไงนั่นไง เยอะ มันตกเบ็ดบ่เอาเอาตรงนู่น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 
อืมเบิดแล้วพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดแล้วพี่น้อง เออโน่นใช่ไหม
นู่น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 นั่นไง
เออเหรอ
ไม่น้องเห็นบ่
เออเออพี่พี่น้องเห็นบ่เมย มากับผู้คุมงานนะครับยายยกมือนี่ยาย นี่ครับผู้เจ้าของสาเว้ยเพิ่นยกมือพร้อม พี่น้องเอ้ยนี่เป็นพี่มาดิมันร้อนไหมนี่ไหม
บัดนี้ ปะ
นี่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเห็นแล้วเด้
มาเบิ่งน้ำกันครับ
อพี่น้อง
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
เห็นแล้วเด้ อ
พี่น้องเอ้ยบัดนี้ได้เวลาแล้วพี่น้องได้เวลาแล้วครับผม
ได้เวลาจับแล้ว
นาย นายพานนะครับหานายพานนะครับอยู่ข้างล่างครับ
ในพาน
หานายพานนะครับอยู่ข้างล่างพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ ห้านายพานนะครับ พี่น้อง
เอ้ย
ผู้ดาพี่น้องเอ้ยอนาคอนดายักษ์ครับพี่น้องเอ้ย บักเอกครับบักเอก พี่น้องเอ้ยรุ่นสอดเด็ดมีบักรุ่นสามโลป่ะครับพี่บักรุ่นสามโลว่ายืนอยู่เนี่ยน้องโอมนะอย่าลงมานะ
นี่ไง นี่ครับพี่น้อง
สั่งมือจับมาแต่กรุงเทพผลนะครับพี่น้องนี่ สุดยอดเลย
สุดยอด
เดินทางไกลมาจากกรุงเทพเพื่อมาจับปลานะครับพี่น้อง สุดยอดครับผมเพิ่นมามาจับปลาโดยเฉพาะว่าท่าน
ลุงตู่
เบ้อ
เอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ไม่อยากกินเขียดแล้วกินหูสลามให้ไปหูสลามมันจะอร่อยเอฟโวเอ้ย มึงจะไปตลบอะไรกับกู โอ้ย บ้านดีตูด
พี่น้องเอ้ย
พ่อ
นะน่าจะบ่ลงบ่เอา
พ่อพงพ่อ พ่อพง
บอกเขาจีเขาจีสตาร์ทหรอก
พ่อ เมื่อกี้ปลาต่อด่างพ่อ
บ่
พ่อ เมื่อกี้ปลาต่อด่างพ่อ
อืมมือจับเพิ่นว่าปลาดุกกับบ่ย่านวะ
อ้าวอ้าวพ่อนายพรานลงไปแล้ว
ฮะ
มันจะเก็บปลานี่มึงเป็นหยัง
พี่น้องเอ้ย
นายพรานลงไปแล้ว ลงแบบไร้จุดหมายของเขาแม่ดูกันดู ดูคนนี้
เหรอ
ไม่มีมือจับ เฮ้ย
อุ้ยอนาคอนดาพี่น้องเอ้ย
มันเป็นอนาคต
รุ่นพี่น้องรุ่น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 
สีเขียว
จะได้กินเผาปลาบ่ครับผมเนี่ยรุ่นช่วยกัน ยายเพิ่นคุ้มงานได้นั่นครับเพิ่นบ่เลี้ยงงัวเด้อมื้อนี้คุณยายแล้วบ่เลี้ยงงัวได้ยาย เอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้อง สำเร็จแล้วครับมื้อนี้ครับพี่น้องตอนนี้
ขายอะไร
เพิ่นมาหาปลาไหลพี่น้องเอ้ย
ไม่วันนี้วันนี้มา
เพิ่นมาหาปลาไหลครับพี่น้อง ปลาไหลหรือว่างูไหลครับพี่น้องเอ้ย เบ้ยมือจกเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย มือปลาไหลเด้อครับเด้อเพิ่นได้จักตัวแล้วครับนี่
ได้สามตัว
โว้
พี่ก้อน
เนี่ยมือ
พี่ก้อน
มือขานะครับนี่
พี่ก้อน
พี่น้องเอ้ย
พี่ก้อน
มาลุ้นน้ำกันครับผม
เฮ้ยถ่ายเอาหน่อย
ลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกัน
ถ่ายเอากระเพชรหน่อย
หอมแก้มกันหน่อยเร็ว
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ย
ชกนะเด้
พี่น้องเอ้ยมาลุ้นน้ำกันครับผม เพิ่นสิพ่ออีกบ่ครับมื้อนี้
นี่ดู
งูยักษ์พี่น้องงูยักษ์อนาคอนดาครับ
โอ้ย โอ้ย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 
กินแน่ล่ะ
โอ้ยเขาตาย
พี่น้องเอ้ย
นี่มันอยู่ที่ลึก อยู่ที่ลึกแบบลึกมากๆร้อยกว่าเมตร โอ้ยบ่ นี่อยู่นี่แหละ มันจมแอบ มันไม่กัดหรอก มันไม่มีหรอกพี่ก้นบอก
ฮึฮึ
นั่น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 
ฮึเพิ่นพ่อกบพี่น้องเพิ่นพ่อกบ เอา เอาเพิ่นพ่อกบพี่น้อง เพิ่นพ่อกบแล้วพี่น้องเพิ่นพ่อกบครับโอ้ยได้ขัวแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาใส่นี่เด้อ
ครับผมโอ้ย
เต็ดตรงๆเลย
ใช้กับเขียดเพิ่นครับ
กบเลย กบใหญ่กบใหญ่เด้ออยู่ในถุงเด้อ กบใหญ่
พี่น้องพี่น้องเพิ่นพ่อบ่น้อปลาไหลบ่เนี่ย ได้อย่านอนน้ำอายบ่มาแรง
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นเอาปลามาคัดแยกลงนี่นะพี่น้อง มีแต่โตบอก พอดีปนพี่น้องเอ้ย บอกรุ่นกำหัดครับผม
โอ้ย
เฮ้ย สุดยอดพี่น้อง
โอ้ย
นี่พี่น้องเอ้ย
ยังจักตัวมันกินเบิด
ก็จะขึ้นไปทำไม จะขึ้นไปทำไม โอ้ยอยาก
พี่น้อง
อ่านว่า
อืมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันยังอยู่บ่ต้องลงไปหรอกมันขาด
สายจับพี่น้องสายจับ
สายจับอะไรไป ไม่ไม่ดู
ไอช่อนอยู่พุ่น ไปหาแม่ครับไป
ไปเข้าห้องนู่น
ตี
มาตีไปเข้าห้องนู่น
ผมกับบ่มีหยังไรพี่น้องมื้อนี้ จบงานแล้วครับ ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ครับ พี่น้องบ้านเฮา